เอาแล้วนะ โอเคค่ะวันนี้ค่ะพี่นัทมาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
จ๋า วันนี้ก็มาร่วมงานนะคะมาเชียร์เด็กๆทุกคนเลยนะคะแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็มีน้องฟ้าโปรดที่ก็มาจอยด้วยนะคะมาแจมก็เขาเริ่มต้นจากการไปเรียนร้องเพลงนะคะกับครูแอนนันทนาบุญหลงซึ่งครูแอนเนี่ย แต่งเพลงขอโทษที่กวนใจเธอให้นัทใช่ไหมคะแล้วก็เลยเป็นความผูกพันแล้วซึ่งพี่อู๋เนี่ยพี่อู๋ที่ D-Dance เนี่ยนะพี่อู๋ก็เป็น choreograph แล้วก็เป็นครูคนแรกของนัทเป็นคนออกแบบท่าเต้นอย่าทำอย่าทำปราศจากน้ำตาล
โอ้โห
เพลงอะไรต่างๆที่เป็นแบบว่าท่าฮิตของนัทเนี่ยคือพี่อู๋เลยแล้วก็เล่นละครเวทีตั้งแต่แบบเบิร์ดเบิร์ดปี37ที่นัทลงเรือกับพี่เบิร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่อู๋นี่เป็นเพื่อนเราตั้งแต่ละครเวทีเซตนั้นจนถึงยาวนานมาจนถึงวันนี้ปี2537ค่ะที่เจอพี่อู๋
จนวัน ครับจนวันนี้ครับคนที่แบบหาเราแบบมาเดินรอยตามเราความรู้สึกเราเป็นไงภูมิใจขนาดไหน
ค่ะ ก่อนอื่นต้องภูมิใจในตัวพี่อู๋ก่อนนะคะว่าพี่อู๋นี่เป็นแบบเป็นคนเก่งเป็นคนที่เข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์เข้าใจความพฤติกรรมของเด็กๆนะคะแล้วนัทก็เชื่อว่าทุกคนน่ะผู้ปกครองทุกคนมีความเชื่อมั่นในศักยภาพของพี่อู๋นะคะรวมทั้งคุณครูแล้วเขาก็จะมีแนวคิดแนวให้เด็กเนี่ยได้มีกิจกรรมที่มันทำให้ตอบโจทย์นะคะกับเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองก็มั่นใจได้ว่าลูกเราจะพัฒนาทางด้านตรงนี้ด้วยแล้วที่สำคัญนะเห็นความสามารถของเด็กๆในยุคนี้นะคะคือมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่รากฐานตั้งแต่เด็กๆอะค่ะแล้วนะเห็นว่าเด็กๆทุกคนเก่งมีความสามารถ เราเองก็ชื่นใจปลื้มใจค่ะ
อยู่ที่บ้านได้ซ้อมกับเขาบ่อยไหมคะได้ซ้อมอะไรกัน
ผมไม่เลยค่ะสู้เขาไม่ได้นะเอาจริงๆคือพอเห็นท่าเต้นเขาแล้วเราแบบ เรานี่อ่อนไปเลยอะค่ะรู้สึกว่าเด็กสมัยนี้คือเขามีความพยายามเขามีพัฒนาการเร็วแล้วก็ แบบ talent จริงๆอะคือความสามารถพิเศษเป็นพรสวรรค์จริงๆค่ะ
เขาเต้นท่าที่เราเคยเต้นได้ไหมล่ะ
โอ้โหหลับตาเต้นเลยมั้ง
จริงเหรอ
ใช่นัทว่าฟ้าโปรดเนี่ยยิ่งแบบเอาฟ้าโปรดแล้วกันนะเพราะเขาเองเขาก็แบบ เห็นเรามาตั้งแต่แบบเด็กๆเขาก็อยู่ในเบื้องหลังกองละครอยู่หลังโรงละครเวทีเขาก็ซึมซับมาแล้วนัทก็เชื่อว่ามันก็คงเห็นจากตรงนี้เขาก็เลยพัฒนาได้เร็วแต่ถามว่าความเก่งนี่เอาจริงนะต้องหลีกทางให้เด็กรุ่นใหม่จริงๆเขาเก่งจริงๆค่ะแล้วก็โดยทุกคนด้วยนะเขามีแบบแต่ละคนมีความโดดเด่นคนละแบบอะค่ะ
เขาบอกไหมครับว่าเขาอยากแบบเป็นทางนี้เต็มตัวเลยหรือเป็นเหมือนพี่นัทหรืออะไรเงี้ย
เออ
เขาบอกไหม
เขาก็บอกนะก็ถามเขาว่าเขาชอบไหมเขาบอกเขาชอบเขาชอบเต้นตอนแรกเต้นอย่างเดียวเขาไม่ชอบร้องเขาเฉยๆบอกว่าต้องถ้าเต้นได้ต้องร้องได้ด้วยสิเขาก็เริ่มไปเรียนร้องเพลงแต่คราวนี้พอมีสถาบันเรียนก็จะมีแบบหลากหลายให้เขาได้มีเพื่อนหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว D-Dance ก็เป็นอีกหนึ่ง ในสถานที่เราไว้วางใจแล้วอยากให้น้องฟ้าโปรดเขามีประสบการณ์กับจริงๆก็มีทั้งพี่มะลิมีหลายคนพี่วันใหม่แล้วก็มีอลินนะน้องสาว น้องสาวของคุณอ้ำอะเขามีลูกชื่ออลินเรียนกับดีแดนตั้งแต่เด็กตอนนี้โตเป็นสาวแล้ว13 12แล้วอะไรอย่างเงี้ยเรียนตั้งแต่แบบ7 ขวบอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนแบบเราได้เห็นการเติบโตของเด็ก เก่งเก่งเก่งมาก
อ่ะพร้อมผลักดันเต็มที่
ก็ผลักทั้งผลักทั้งดันเลยค่ะแล้วก็มาให้กำลังใจเขาก็ดีใจพอเรามาเขาก็แบบ ได้อวดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
พี่นัทค่ะอีกหนึ่งเรื่องละครโลกอยู่นอกเธอพี่นัทคือแซ่บมากเล่นกับบทเจมส์จิคือทำถึงมากหลายคนแซวเลยนะว่าแบบอุ้ยฉากนี้ฉากที่เหยียบหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยแม่เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็มันถามว่าแรงไหมแรงนะแต่ว่าด้วยตัวละครมันก็มันเหมือนกับเราเคยถูกกระทำแบบนี้มาแล้วเขาก็เหมือนมาดึงด้านมืดของเราแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีขึ้นมันเหมือนพอเราได้ปลดปล่อยแล้วมีคนที่เข้าใจเรามากๆเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
buddy กันก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันซึ่งหลายๆคนก็ฮือฮากับฉากที่เราแบบ ใส่ส้นสูงเหยียบหลังเขาแล้วก็แบบมีกิจกรรมแบบโหดๆนิดนึงแล้วก็มีเหยียบอกใช่ไหมคะ
ใช่
แต่อันนั้นมันก็เป็นเหมือนกับแบบเขาบอกว่าให้แบบทำมาเลยแบบปล่อยมาเลยอยากให้เรามีความมั่นใจสร้างความมั่นใจว่าความเป็นบอสหรือการที่เราสามารถที่จะแบบอยู่เหนือคนอื่นได้เนี่ยมันเป็นยังไงให้จำความรู้สึกนี้เหมือนเขาดึงตรงนี้เรามามันก็ เลยดูแบบรุนแรงแต่มันก็เป็นอีกหนึ่ง เหตุการณ์ของมนุษย์น่ะชีวิตมนุษย์ที่มันมีด้านมืดนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วพอมันได้ปลดปล่อยมันรู้แล้วว่ามันต้องใช้วิธีการอย่างไรแล้วก็เขาเรียกว่า มันก็ไม่มีแบบนี้อีกแล้วล่ะมันเหมือนเราก็ว่ามันก็แซ่บดีหลายคนก็บอกว่าเออมันก็แรงดีแต่อยากให้ดูนะว่าต่อไปความสัมพันธ์หรือพัฒนาของมานะกับนารินจะเป็นยังไง
มันมีความท้าทายยังไงบ้างคะบทเพราะแบบเล่นก็ต้องแบบมันเป็นบทที่แรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราคุยกับเขายังไงกับเจมส์จิยังไงเจมส์จิบอกเล่นเลยอย่างเงี้ยหรอหรือว่า
ใช่ใช่ค่ะก็คุยกันว่าบทเขาเห็นอยู่แล้วว่าบทมันเป็นประมาณนี้ก็น้องเขาบอกเต็มที่เลยพี่นัทอย่างเงี้ยค่ะเขาเต็มที่จริงๆนะแล้วแบบ อกเขาแดงหมดเลยอะหลังหลงนี่ไม่มีเอฟเฟกต์เลยค่ะเป็นรอยแดงรอยช้ำรอยห้อเลือดนี่คือแบบมันเล่นจริงเจ็บจริงจริง
กี่เทคคะเนี่ย
ๆถ้าฉากไอ้ที่เหยียบหน้าอกก็ประมาณ3-4 3 take 4 take มันหลายมุมไงคะแล้วก็เลย
โอ้
น้องเขาก็เลยต้องโดนแต่ว่าเขาก็โอเคค่ะเราก็ออมอยู่นะจริงๆเราก็แอบแบบจิกเบาๆแต่ว่าเขาขาวไงเลยเห็นชัดนิดนึง
สามีที่บ้านว่ายังไงคะได้ดูฉากนี้หรือยัง
ก็เห็นแล้วนะเขาก็โอเคเขาก็บอกเต็มที่เต็มที่ใช้ได้
เคยไหมคะเคยแบบเป็นอย่างนี้กับเขาไหม ถึงขั้นเหยียบหน้าอกเนี้ย
<laughs> เดี๋ยวก่อน ละครบางทีกับชีวิตจริงมันก็ <laughs> ไม่ไปขนาดนั้นล่ะ อะไรที่ชีวิตจริงทำไม่ได้ก็ไปทำในละครเนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยต้องเอาบทนั้นไปทำในละครแทน
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้มันก็เป็นเรื่อง
ในชีวิตจริงไม่มีเนาะแม่เนาะ
มันเป็นบทละครถ้าเราคิดว่าเราแบบสามารถทำได้เราก็ทำเพราะว่าละครมันก็นะก็ถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละคร อ่ะปรากฏสวัสดีค่ะ วันนี้เต้นไปรอบนึงแล้ววันนี้มี2รอบ
โอ
ค่ะ
เคครับ
สวัสดีนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย